สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้กระแสภาพยนตร์ไทยมาแรงมากๆเลยนะเราจะเห็นได้ว่าผู้คนเนี่ยสนใจภาพยนตร์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ตัวอย่างหนังนะ ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อซึ่งแอดดิวไปรับชมมาแล้วนะครับอ่าก็ ผิดคาดนะฮะ ผิดคาดเนี่ยคือไม่ใช่ผิดหวัง ผิดคาดคือเราไม่คิดว่าศิลปินจะเล่นได้ smooth กลมกล่อม แล้วก็น่าเชื่อถือมากๆนะ บอสโจยมนินแกเก่งมากๆเลยนะครับแกรังสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาสู่สายตาชาวสาธารณชนได้แบบอยู่หมัดเลยนะฮะ เรียกว่าเป็นการรีวิวแล้วกันในครั้งนี้นะจากคนที่ไปดูในโรงมานะครับอ่า ภาพรวมมวลรวมต่างๆเลยนะให้ เก้าเต็มสิบ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าทุกอย่างโอเคแสงสีเสียงไม่สะดุดตาฉากต่างๆเอ่ยไฟเฟยนะครับคือมันตาตรึงทุกฉากเลยอะทั้งดนตรีมุมกล้องส่งให้ชวนหลอนในฉากที่ควรหลอนเอออะไรที่มันแบบน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะเข้ามาแบบเฮ้ยมันดีอะนะครับบางฉากทำให้เคลิ้มจนแทบน้ำตาแทบไหลอะท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันนะทั้งฉากหลอนฉากน้ำตาไหล ฉากที่แบบทำให้เรารู้สึกดิ่งอะครับโดยรวมคือแบบดีมากๆก็คือโดยรวมดีแหละบทการเดินเรื่องนะฮะอันนี้ให้เก้าเต็มสิบเหมือนกันนะครับถือว่าดีมากๆมีความลึกลับซับซ้อนอ่า จริงๆมันเดาไม่ได้นะมันเดาทางไม่ได้เลยเพราะว่าหนังมันปูทางแล้วมันพล็อตมันดีอะครับ เดาไม่ได้อะไรแน่นอนซึ่งความคิดแรกเลยอ่าและชื่อหนังที่เราเข้าไปดูเนี่ยอย่างคายอ้อน มันทำให้เรามองเห็นความตั้งใจนะครับของ อ่าศิลปิน นะครับ ประมาณว่าครูบาอาจารย์ไม่เคยคิดทำร้ายลูกศิษย์ดูจะรู้ครับ ถ้าเข้าไปเบิ่งจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาใส่มาเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องนี้ จะทำให้หลายคนที่ไม่ชอบหมอลำกลับมารักหมอลำได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีครูนะครับห้ามลบหลู่นะ แล้วก็ เรื่องนี้สอนได้อย่างลึกซึ้งมากๆทุกอย่างมีที่มาที่ไปครับ แอบตินิดนึง เดินเรื่องเร็วไปหน่อยหรือเปล่าหรือยังไง แต่ถ้าถามองค์รวมเนี่ย มันไม่มีอะไรขาดเลยอะทุกอย่างคือดีอะจริงๆจะให้สิบกับสิบก็ได้นะให้สิบทับสิบก็ได้สิบ slash สิบนะแต่อดิวขอให้เก้าทับสิบก่อนเพราะว่าคิดว่าบอสโจน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้อีกหมายถึงว่าถ้าเรื่องใหม่มาบอสโจจัดเต็มเลยเอาให้ดีกว่านี้อีกนะ จะออกกลิ่น mood tone คล้ายๆกับสัปเหร่อแต่คนละคนละบริบทกันนะครับสัปเหร่อเนี่ยก็จะทำโดย วัยรุ่นที่แบบว่า มีประสบการณ์แล้วก็จับใจคนดูได้นะครับส่วนคายอ้อเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบโดยรวมนะของของอาชีพสายหมอลำด้วยนะแล้วก็นักแสดงทุกคนอันนี้แอดดิวต้องให้เลยสิบ สิบเลยนะครับเพราะว่านักแสดงเก่งมากๆทุกคนคือนักแสดงคือศิลปินนะครับแสดงออกมาด้วยจิตวิญญาณของนักแสดงที่แท้จริงอันนี้เราขอชื่นชม จนเราเนี่ยคือไปดูในโรงอะเนาะเราลืมไปว่า เฮ้ยนี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของทุกคนหรือเปล่าใช่ไหมครับ เนี่ยคือภาพยนตร์เรื่องแรกของศิลปินทุกคนนะ ดอกมงดอกเหมยอะไรเงี้ยนะครับเออเขาก็แบบเล่นดี พ่อครูแม่ครูแสดงดีจากที่เราเคารพอยู่แล้วอะเนาะเออแล้วก็จะหลงรักนักแสดงบทพ่อครูแม่ครูทุกท่าน ผู้เฒ่าผู้แก่อะไรเงี้ยนะครับด้วยที่เรารู้จักนักแสดงทุกคน มันเลยทำให้หนังเนี่ยมีความ smooth นะครับนอกจากความ smooth แล้วเนี่ยมันก็สามารถลื่นไหลได้แบบไม่มี ตะกิดตะขวงในใจอะครับไม่มีความขัดใจ มีบิ๊ก แล้วก็มีอุ๋งอิงมีดิวนะฮะ บท ไม่เยอะมาก อาจจะด้วยการแสดงครั้งแรกหรือเปล่าเป็นการแสดงครั้งแรกของของเหล่าศิลปินหรือเปล่า นะจึงออกมาน้อยบทของนักแสดงเหล่านี้เนาะเออแต่สุดท้ายแล้วคือทุกคนทำออกมาได้ดีมากๆเลยเสียงร้องตอนเริ่มทำเอาขนลุกและช่วงสุดท้ายที่สวยแบบสุดที่เรียกได้ว่าอ๋อดีเลยทีเดียวนะ แหววเล่นดีเกินคาดนะครับเออแล้วก็ เอ่อออมแอมใช่ไหมฮะเออต้องชูเขานักแสดงประกอบทุกคนเล่นดีมากนะครับมากๆสุดยอดมากๆนะฮะเซอร์ไพรส์พ่อวีมากๆเล่นได้โคตรดีนะ เบลนิพาดาเซอร์ไพรส์อยู่นะเล่นบทประมาณนี้ก็ถือว่าได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับเน็กคือหน้าส่งอารมณ์ไปหมดโคตรดีแต่ชอบการมากฉากเป็นบ้าทำถึงนะก็คงจะเป็นการเวิร์กช็อปนั่นแหละเวิร์กช็อปการ เวิร์กช็อปก่อนการแสดง นะครับเพราะว่าศิลปินทุกคนเนี่ย เขาตั้งใจที่จะทำให้ คายอ้อนะฮะออกมา perfect ออกมาดีแต่มันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ถือว่าก็ต้องให้กำลังใจกันไปแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีที่สุดแล้วเพราะว่านี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกของทุกคนอันนี้แอดดิวให้เลยนะเก้าเต็มสิบนะครับดนตรีประกอบล่ะเออยังไงอะ หนังสนุกตื่นเต้นหรือเศร้าได้นี่คือสิ่งที่สำคัญเศร้าได้นะครับตื่นเต้นได้ทุกอย่างเพลงหลักคายอ้อไม่ต้องพูดถึงดนตรีใหญ่ฮึกเหิมอ่าดูแบบมี power energy นะครับพลังจากข้างในสู่ภายนอก ดนตรีทุกฉากมีพลังมากนะฮะ แบบสะดุ้งเลยอ่ะนะครับที่ลุ้นจนสะดุ้งก็คือฉากที่เศร้าจนทำโอ้โหแอดดิวเนี่ยเกือบน้ำตาไหลเหมือนกันแต่ก็ลึกซึ้งอยู่นะ ทุกอย่างมันมีศาสตร์วิชาจริงๆด้วยนะครับขนลุกมากๆมันอาจจะเป็นเรื่อง sensitive ด้วยมันเลย ทำให้อารมณ์ อินเข้าไปกับตัวละคร เพลงสุดท้ายแอบเสียดายเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยเนาะวันนี้รีวิวเนาะรีวิวคายอ้อ ค่อนข้างเสียดายกับเพลงสุดท้ายนะครับได้ฟังนิดเดียวนะ ไม่เป็นไรครับอันนี้คือมันเป็นการ รังสรรค์งานสู่สาธารณชนบนจอบิ๊กขนาดใหญ่นะครับซึ่งมันมีการเริ่มต้นใหม่ได้แล้วก็ทุกอย่างอะไรที่มันผิดพลาดนิดๆหน่อยๆเนี่ยไอดิวเชื่อว่าบอสโจเขาก็อยากที่จะ เก็บรายละเอียดเหมือนกันจาก ปากคนที่เข้าไปดูแล้วก็มันต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็น portrait clip อะออกมาเพื่อให้ ทุกคนเนี่ยมี reaction ในการรับชมคายอ้อนะ <laughs> พูดไปลิ้นก็จะพันกัน ต้องมีแบบอย่างเงี้ยนะเป็นแบบ stunning ทีเดียวเลยให้คนเข้าไปดูว่าเออนี่คือความน่าเชื่อถือนะหลายคนที่ออกมาจากในโรงอาจโดนสัมภาษณ์เป็นยังไงหลังจากดูคายอ้อเป็นยังไงเนี่ยทำ stunt แบบเนี้ยดีมากๆเลยทำ stunning นะครับให้กับทุกคนได้เข้าไปดูเนาะแต่สุดท้ายชื่นชม ชื่นชมใครว่า ผู้สร้างหรือเปล่าผู้จัดหรือเปล่านะไม่รู้รู้จักแต่ชื่อโจโยมนินครับ <laughs> นะครับเอาใจพี่โจนิดนึงนะก็คือโจเนี่ยเขาเก่ง โจโยมนินเนี่ยที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมทางภาคอีสานออกมาได้อย่าง ถึงรากเหง้าและแก่นแท้ของของศิลปินนะครับและมันเป็นความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่มากๆกับการที่นักแสดงหมอลำทุกท่านเนี่ยจะได้ขึ้นไปเล่นหนังฟอร์มใหญ่ขนาดนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันดีมากๆทุกคนมีครูบาอาจารย์สั่งสอนและมีสิ่งที่นับถือและยึดเหนี่ยวในจิตใจนะครับสุดท้ายที่สุดแล้วนี่คือสัจธรรมไม่ใช่เพียงหมอลำที่ใครๆปฏิบัติดีย่อมได้รับสิ่งที่ดีนะครับส่วนใครที่ปฏิบัติชอบก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้นนะฮะ การที่นักแสดงหมอลำทุกท่านเนี่ยได้ขึ้นไปเล่นหนังฟอร์มใหญ่ขนาดนี้บอกตรงๆเลยนะบางคนแทบไม่มีโอกาสหรือบางคนพูดออกมาเลยว่าโคตรยากนะครับเป็นนักแสดงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับท่านผู้ชมต้องอินไปกับบทละครตัวนั้นต้องดิ่งลงไปนะครับแล้วก็นอกจากนั้นคือต้องให้ทัดใจคนดูด้วยนะแต่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วกับคายอ้อมันไม่ใช่เพียงการทำเพื่อความสนุก แต่มันทำให้คนทุกภาครู้จักคำว่าหมอลำเห็นไหม เหมือนอดิวเคยบอกต้นคลิปอะเนาะว่าหมอลำเนี่ย ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับมีความทันสมัยมีความ ที่หลายคนอยากจะเข้ามาเป็น เจนใหม่กับบทบาทของศิลปินหมอลำมากขึ้นนะครับบางคนก็มองข้ามรายได้เพราะรู้อยู่แล้วว่า องค์กรหมอลำเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงนะมั่งคั่งแล้วก็เต็มไปด้วยความมีน้ำใจแล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวเนี่ยแหละคือข้อดีของชาวอีสานที่รักกันที่อยู่กันแบบครอบครัวแล้วก็ทำผลงานดีๆคนอีสานก็จะสนับสนุนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่มีแต่คนอีสานเนาะก็จะมีคนภาคอื่นๆด้วยที่หลงในมนต์เสน่ห์ของหมอลำแล้วก็เข้าไปรับรู้ story ต่างๆที่ หลายคนยังไม่รู้เอออันเนี้ยเขาถือว่าเขาปูบทเรื่องที่ดีมากๆเลยทำให้คนมีความศรัทธามีความเชื่อมีความคิดเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวของตัวเองนะครับ นะเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังเลยสักนิดที่ตัดสินใจไปสนับสนุน support คนอีสานนะครับดีมากๆโคตรดีมากๆเลยนะฮะบอกได้เลยว่าอุ๋งอิ๋ง เธอเก่งมากๆนะอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็ พี่โจครับพี่โจเก่งมากๆนะบอกเลยสามารถทำหนังได้อีกเลยแล้วก็หาเรื่องใหม่อันนี้ขอเป็นแนวแบบตลกโปกฮาแล้วกัน <laughs> นะครับเออคนอีสานเขาทำหนังเก่งเนาะเออสัปเหร่อก็ดีคายอ้อก็ดีเออดีมากๆเลยอะนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับคนไทยด้วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วยกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ